วันนี้ กกต.ขอบอกในเรื่อง หลักฐานในการยื่นใบสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี พร้อมทั้งค่าธรรมเนียมในการสมัคร จากคำถามที่ว่า หลักฐานที่ใช้ในการยื่นใบสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี ประกอบด้วยอะไรบ้าง ต้องยื่นที่ใด และมีค่าธรรมเนียมในการสมัครอย่างไร ในเรื่องนี้ขอตอบว่า ให้ผู้สมัครยื่นใบสมัครต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาล พร้อมทั้งหลักฐานการสมัครดังนี้ หลักฐานและเอกสารประกอบการยื่นใบสมัครรับเลือกตั้ง 1. ใบสมัครรับเลือกตั้งตามแบบสถผท 4/1 2. รูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวก หรือรูปภาพที่พิมพ์ชัดเจนเหมือนรูปถ่ายของตนเอง ขนาดกว้างประมาณ 8.5 เซนติเมตร ยาวประมาณ 13.5 เซนติเมตร จำนวนตามที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลกำหนด 3. บัตรประจำตัวประชาชน แต่ถ้าผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นบุคคลซึ่งไม่ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนตามกฎหมาย ให้ใช้บัตรประจำตัวหรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการที่มีรูปถ่ายและมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน สามารถแสดงตนได้พร้อมสำเนา1ฉบับ 4. ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน เล่มจริง พร้อมสำเนา1ฉบับ 5. ใบรับรองแพทย์ 6. หลักฐานการศึกษาพร้อมสำเนา1ฉบับ สมาชิกสภาเทศบาลไม่ได้กำหนดวุฒิการศึกษา นายกเทศมนตรีต้องสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า หรือเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกรัฐสภา 7. หลักฐานการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เป็นเวลาติดต่อกัน 3 ปีนับถึงปีที่สมัครรับเลือกตั้ง ได้แก่ ปี 2565 ปี 2566 และปี 2567 เว้นแต่เป็นผู้ไม่ได้เสียภาษีเงินได้ ให้ทำหนังสือยืนยันการไม่ได้เสียภาษี พร้อมทั้งสาเหตุแห่งการไม่ได้เสียภาษี ตามแบบสถผท 4/2 และค่าธรรมเนียมในการสมัครรับเลือกตั้ง ประกอบด้วย สมาชิกสภาเทศบาล เทศบาลนคร จำนวน 5,000 บาท เทศบาลเมือง จำนวน 3,000 บาท เทศบาลตำบล จำนวน 2,000 บาท นายกเทศมนตรี เทศบาลนคร จำนวน 10,000 บาท เทศบาลเมือง จำนวน 8,000 บาท เทศบาลตำบล จำนวน 5,000 บาท ทั้งนี้ ในการสมัครรับเลือกตั้ง ผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง ต้องมีการตรวจสอบตนเองว่ามีคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายหรือไม่ ถ้าปรากฏว่าผู้สมัครขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามในการสมัคร มีโทษตามมาตรา 120 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช 2562 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ที่บัญญัติว่าผู้ใดลงสมัครรับเลือกตั้ง โดยรู้อยู่แล้วว่าตนเป็นผู้ขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามในการสมัครรับเลือกตั้ง ต้องระวางโทษ จำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้น มีกำหนด 20 ปี และพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ